รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น
จุดเริ่มต้นของการทำฟาร์มก็คือว่าผมได้เห็นข่าวตามสื่อนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยใช้ยาฆ่าแมลงเยอะมาก มันเหมือนกับว่าประเทศไทยคือหลีกเลี่ยงยากนะครับเพราะเราเป็นประเทศร้อนชื้น เราก็จะมีศัตรูพืชที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าอยากทำให้ที่บ้านมีกิน ก็เลยปลูกผักเป็นแนวตั้งในระบบปิดในห้องปลอดเชื้อ เราคุมแสงอุณหภูมิ ความชื้นแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ในเรื่องพอเพียงนะครับก็ทางฟาร์มเราเราจะปลูกตามออเดอร์ครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีผักสดที่ต้องถูกทิ้งตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงกระบวนการจำหน่ายเนี่ยถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางฟาร์มเราคือตลาดนำและเราใช้นวัตกรรมเสริมในเรื่องผลิตก็คือถ้าเราไม่มีลูกค้าเราก็จะปิดไฟไว้ในบางแหล่งปลูกเท่าที่มีคนรอทาน ครับผม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine Onair นะคะ Mega Trend Mass Media โลกในปัจจุบันนี้นะคะมุ่งเน้นนะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็รวมไปถึงความยั่งยืนด้วยนะคะฉะนั้นแล้วรายการของเราก็จะนำเรื่องราวของพี่น้องประชาชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึง บี ซี จี โมเดลนำมาปรับใช้ในธุรกิจหรือนะคะในอาชีพของท่านเนี่ยมานำเสนอต่อเนื่องเป็นประจำค่ะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางททบห้าในช่วงนี้เริ่มต้นเปิดรายการจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบทบาทภารกิจสำคัญของกรมการปกครองหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยในตอนที่ชื่อว่ากว่าจะเป็นกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองลำปางที่หนึ่งจังหวัดลำปางไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
รู้จักอสไหม
ไม่รู้จัก
อสนี่ อ๋อ อาสาสมัครรักษาดินแดน
เขาน่าจะเป็นคนทำ อาสาสมัครอะไรสักอย่างหรือเปล่าคะ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรือสมาชิกอสนะครับเป็นอาสาสมัครที่เข้าบรรจุประจำการประจำหน่วยในส่วนของตามระเบียบกฎหมายพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับได้กำหนดหน้าที่ให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับเป็นเจ้าพนักงานการที่อสนะครับเป็นอาสาสมัครรับใช้ประชาชนและบรรจุนั้นนะครับได้มาทำหน้าที่ในส่วนร่วมในส่วนต่างๆตามโครงสร้างการบรรจุกองกำลังของกองบังคับการอาสารักษาดินแดนซึ่งในส่วนของอำเภอเมืองกองบังคับการอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองลำปางที่หนึ่งนะครับมีสมาชิกประจำกองทั้งหมดสิบเอ็ดนายปฏิบัติหน้าที่ทั้งในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขและการเทิดทูนรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์และการป้องกันพยันตรายและรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในในพื้นที่ที่รับผิดชอบนอกจากนี้นะครับยังเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจที่จะต้องสนธิกำลังและบูรณาการความร่วมมือร่วมกันในการปฏิบัติหน้าที่ครับ ในพื้นที่ของอำเภอเมืองลำปางนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ชุมชนขนาดใหญ่มีจำนวนหมู่บ้านชุมชนจำนวนมากมายการปฏิบัติหน้าที่กว่าจะเป็นกองร้อยมาตรฐานกองร้อยดีเด่นนะครับเราต้องทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละและอดทนและทำงานอย่างมียุทธศาสตร์มีการบูรณาการมีการทำงานสร้างภาคีเครือข่ายขยายผลเพื่อได้ขับเคลื่อนกลไกนโยบายต่างๆเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลจนกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองลำปางที่หนึ่งได้รับรางวัลกองร้อยมาตรฐานจากกรมการปกครองนำมาซึ่งขวัญและกำลังใจของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนของอำเภอเมืองลำปางที่หนึ่งพร้อมทั้งบุคลากรในสังกัดของที่ทำการปกครองอำเภอเมืองทำให้พวกเรามีขวัญและกำลังใจและในระยะต่อไปพวกเราจะตั้งใจทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินครับ
ที่กองร้อยของเราก็จะมีตอนนี้ท่านผู้ว่าสนับสนุนให้ส่งเสริมให้มีการอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับที่กองร้อยก็จะมีแปลงผักมีการเลี้ยงไก่มีฟาร์มเห็ดแล้วก็มีบ่อปลาจะมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าตัวกับผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลพี่น้องประชาชนการที่เราได้ออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เห็นรอยยิ้มของเขาได้ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดมันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจครับ
หมายถึงว่าภูมิใจภาคภูมิใจที่ว่าเราได้เป็นตัวอย่างให้กับลูกน้องๆหรือว่าใครก็ได้ที่ว่าอยากเอาแบบเราตั้งใจทำงานรับใช้บริการประชาชนอะไรพวกนี้ครับ
พี่เป็นนักรบประชาชนก็คืออสก็คือเราก็ภาคภูมิใจในส่วนที่เราได้อยู่ตรงนี้เป็นจิตอาสาที่ช่วยเหลือแบบเป็นผู้ช่วยของปลัดอำเภอเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตำรวจทหารภาคภูมิใจก็คือเรามีส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้รับรางวัลในส่วนของกิจการกองอาสารักษาดินแดน
กองอาสารักษาดินแดนเป็นหน่วยงานสังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน หลักการสำคัญในการจัดตั้งคือเป็นกองกำลังกึ่งทหารปฏิบัติหน้าที่ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อเป็นกำลังสำรองไว้ช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติทั้งยามปกติและสงครามโดยรับสมัครราษฎรที่สมัครใจอาสาเข้ามาเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรือสมาชิกอส
Hey, this is P J. Give me some suggestion on Thai food in seven eleven. ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว I'll try it all.
รับข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะพี่แจ๊ค
ผมลองรักอาหารไทยครับ
เสน่ห์อาหารไทยใครๆก็หลงรัก
seven eleven.
กองอาสารักษาดินแดนเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน ในภาวะปกติทำหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายใน ในภาวะไม่ปกติหรือยามสงครามทำหน้าที่สนับสนุนกำลังรบหลังปฏิบัติภารกิจพิทักษ์พื้นที่เขตหลังในฐานะกำลังสำรองประเภทกำลังกึ่งทหาร สิบ กุมภาพันธ์วันกองอาสารักษาดินแดน
ทีม Ken by เอ็ม อี เอ ตอบสนองทุกความต้องการด้านไฟฟ้า กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ถามมืออาชีพถามเคน by เอ็ม อี เอ จากการไฟฟ้านครหลวง ติดต่อ ken dot m e a dot or dot th
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะ คุณผู้ชมคะรายการของเรายังมุ่งเน้นไปเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากรวมไปถึงยึดหลัก บี ซี จี มาปรับใช้ แล้วก็สามารถต่อยอดสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ฉะนั้นแล้วเราก็นำเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตามรอยเท้าพ่อ หรือในเรื่องของฟ้าทลายโจรนะคะ ประโยชน์ของสมุนไพร ไปออกอากาศรีรันในช่อง YouTube Channel ช่องนี้เลยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจอยากชมย้อนหลังไปกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ถ้ามีเรื่องใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะคะ และในช่วงนี้นะคะรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดนะคะการบำบัดผู้ป่วยติดยาเสพติดที่จังหวัดยโสธรนะคะซึ่งถือได้ว่าศูนย์แห่งนี้เป็นการพัฒนารูปแบบการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาและเสพสารเสพติดระยะยาวที่โรงพยาบาลอำเภอกุดชุมภายใต้แนวคิดมินิธัญญารักษ์ค่ะโดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลกุดชุมมีความมุ่งมั่นที่ดำเนินการเรื่องนี้และเห็นผลอย่างชัดเจนไปชมกันเลยค่ะ
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพราะเป็นจุดกำเนิดของการก่ออาชญากรรมและที่สำคัญยังเป็นสิ่งที่ทำลายอนาคตของเยาวชนไทยที่เป็นรากฐานของประเทศอีกด้วยและปัญหายาเสพติดเหล่านี้ก็ได้แทรกซึมเข้าไปสู่แหล่งชุมชนต่างๆทั่วประเทศทำให้เกิดปัญหาความรุนแรงและมีผู้ป่วยจากยาเสพติดที่รอรับการบำบัดเป็นจำนวนมากทำให้หน่วยงานต่างๆเล็งเห็นถึงปัญหาเหล่านี้และพร้อมเข้ามาแก้ไขโดยการเปิดศูนย์บำบัดยาเสพติดให้กระจายไปทั่วประเทศ ทางกรมการแพทย์เองก็ได้เปิดมินิธัญรักษ์ทางเลือกบำบัดยาเสพติดนำร่องที่โรงพยาบาลกุดชุมจังหวัดยโสธรโดยมีเป้าหมายสูงสุดคือผู้ป่วยยาเสพติดที่บำบัดได้รับการดูแลอย่างมีคุณภาพต่อเนื่องติดตามจนกลับมาประกอบอาชีพโดยสุจริตได้ มินิธัญรักษ์โรงพยาบาลกุดชุมจังหวัดยโสธรโดยแพทย์หญิงณัฐิยาเข็มเพชรผู้อำนวยการโรงพยาบาลกุดชุมนั้นเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศที่มีการบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดระยะยาวซึ่งจุดเริ่มต้นเนื่องจากศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดมีจำนวนจำกัดทำให้ผู้ป่วยหนักไม่มีที่ส่งต่อและผู้บำบัดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดหลายครั้งและไม่ให้ความร่วมมือกับการบำบัดจึงทำให้เกิดมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลกุดชุมขึ้นโดยมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลกุดชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ติดยาและสารเสพติดระยะยาวในโรงพยาบาลชุมชนเพื่อลดอัตราการใช้ยาจากสารเสพติดและขยายพื้นที่การให้บริการพร้อมทั้งเป็นการพัฒนากำลังคนด้านสุขภาพจิตเฉพาะทางและเพิ่มศักยภาพการดำเนินงานของโรงพยาบาลกุดชุม สำหรับการเข้ารับการบำบัดยาเสพติดของที่นี่จะดูเป็นระยะ เก้าสิบ วัน โดยมีการบำบัดที่เป็นทั้งแบบกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มประชุมเช้า กลุ่มประชุมเย็น การใช้เครื่องมือบ้าน กลุ่มปรับความเข้าใจ กลุ่มสัมมนา กลุ่มออกกำลังกาย กลุ่มบำเพ็ญประโยชน์ กลุ่มกิจกรรม ห้าสอ กลุ่มนันทนาการหรือฟื้นฟูจิตวิญญาณ เช่น สมาธิบำบัด หลักสูตรชินสาสมาธิ การเสริมสร้างคุณธรรมด้วยครอบครัว รักเหนือรักในระดับศีลห้า การทำบุญใส่บาตร การผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก การฝึกทักษะอาชีพ การส่งเสริมคุณภาพกายและสุขภาพจิต และการมีครอบครัวมาเข้าร่วม เช่น การให้ความรู้ครอบครัว ในเรื่องการทำบทบาทหน้าที่ครอบครัว การให้คำปรึกษาครอบครัว กิจกรรมสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว และเมื่อผู้ป่วยดีขึ้น พร้อมจำหน่ายออกจากโรงพยาบาล จะมีการประสานและเตรียมความพร้อมของครอบครัวและชุมชน ให้การติดตามดูแลช่วยเหลือต่อเนื่องในชุมชน รวมทั้งการประสานการดูแลช่วยเหลือด้านสังคม รวมกับศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม เช่น การสงเคราะห์ช่วยเหลือ การฝึกอาชีพ หรือการจัดหาที่อยู่อาศัยตามสภาพปัญหา และความจำเป็นเฉพาะรายอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันการจัดตั้งศูนย์มินิธัญรักษ์เพื่อดูแลผู้ป่วยยาเสพติดระยะยาวนั้น มีโรงพยาบาลชุมชน ประสงค์จัดตั้งมินิธัญรักษ์ หนึ่งร้อยสี่สิบหก แห่ง ครอบคลุม เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ ถือเป็นช่องทางในการบำบัดฟื้นฟู ช่วยเหลือผู้ป่วย หรือผู้เสพยาเสพติด ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข ไม่สร้างผลกระทบต่อสังคม และเป็นการคืนชีวิตให้ผู้ติดยาเสพติดได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมมือ สี่ หน่วยงาน จัดโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร โดยมีพลเอกเจริญชัยหินเทา ผู้บัญชาการทหารบก ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกเป็นประธาน มีนายประดิษฐ์เฟื่องฟู รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยผู้แทนจาก สี่ หน่วยงานร่วมในพิธี ณ กองบัญชาการกองทัพบก ถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานคร โดย พี อี เอ ได้ร่วมสนับสนุนโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยดำเนินการยกเว้นค่าไฟณจุดจ่ายน้ำถาวร จุดจ่ายน้ำชั่วคราว และค่าธรรมเนียมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการขอใช้ไฟฟ้าที่เข้าหลักเกณฑ์จำนวน เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จุด คิดเป็นหน่วยการใช้ไฟฟ้ามากกว่า เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ หน่วย คิดเป็นมูลค่ามากกว่า เจ็ด ล้านบาท รวมทั้งสนับสนุนด้านบุคลากร ยานพาหนะบรรทุกน้ำ ถังบรรจุน้ำและน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารได้มีน้ำไว้ใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่ออุปโภคบริโภคอย่างพอเพียงตลอดทั้งปี
Hey, this is P J. Give me some suggestion on Thai food in seven eleven. ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว I'll try it all.
รับข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะพี่แจ๊ค
ผมหลงรักอาหารไทยครับ
เสน่ห์อาหารไทยใครๆก็หลงรัก
เซเว่น อีเลฟเว่น
ผมภูมิใจที่ได้มาเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หรือที่ใครๆเรียกว่าสมาชิกอส และนี่คือภารกิจของกองอาสารักษาดินแดน
ยังไม่อนุญาตให้ใครออกจากสถานที่นี้นะครับ อยู่กับที่ครับ กลับไปยังโต๊ะของตัวเองนะครับ
เราคือหน่วยกำลังของกระทรวงมหาดไทย เราคือกองอาสารักษาดินแดน
สิบกุมภาพันธ์วันกองอาสารักษาดินแดน
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair นะคะ อย่างที่เรียนให้กับทุกท่านได้ทราบนะคะ ในเรื่องของจุดยืนของรายการของเราก็คือไปติดตามเรื่องของ บี ซี จี Model Bio Circular Green ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จะต้องรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่กับลูกหลาน รวมไปถึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถ้าเรายึดนะคะสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ รับรองนะคะ ชุมชนประเทศไทยของเราจะน่าอยู่มากเลยทีเดียว เช่นเช่นเดียวกันกับวิถีชีวิตของวัยรุ่นนะคะ ที่จบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาไปช่วยครอบครัวไปเป็น Young Smart Farmer ปลูกมะม่วงนะคะ ส่งผลผลิตส่งออกและนำมาแปรรูปสร้างรายได้หลายแสนบาทต่อเดือนเลยทีเดียว อยากให้ไปชมเรื่องราวนี้กันค่ะ ไปพบกับ The Mango House Farm นะคะ ที่ปากช่องเขาทำได้ดีมากไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงชีวิตดีดีวิถีพอเพียงแล้วก็ชีวิตดีดี Bio Circular Green นะคะกับดิฉันไลลาอินทรผลนะคะวันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะเราอยู่ที่บ้านหมากม่วงนะคะที่นี่เป็นสถานที่ปลูกมะม่วงแล้วก็เก็บผลผลิตนำมาแปรรูปสร้างรายได้เขาดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเคารพต่อลูกค้าเราจะไปพบกับน้องแนนนะคะวราพรมงคลแพทย์ทายาทของหมากม่วงเขาใหญ่ค่ะสวัสดีค่ะน้องแน
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล
นนะคะ ต้องถามน้องแนนนิดนึงนะคะ ปลูกมะม่วงกี่ไร่และมีพื้นที่นะคะ ในการนำมาพัฒนาแปรรูปกี่ไร่คะ
ค่ะเริ่มแรกเนี่ยแปลงปลูกผืนแรกของครอบครัวเราเริ่มต้นที่สามสิบไร่ค่ะแล้วหลังจากนั้นคุณพ่อก็ทำสวนมะม่วงขายมะม่วงเอาเงินที่ขายมะม่วงได้ไปซื้อที่เพื่อปลูกมะม่วงอีกทีหนึ่งค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ ค่ะ
จนณปัจจุบันเรามีพื้นที่ฟาร์มทั้งหมดสองร้อยห้าสิบไร่ค่ะ
ต้องเล่าสู่กันฟังนิดนึงว่าน้องแนนเนี่ยเรียนจบอะไรมาคะ
ค่ะแนนเรียนจบจากสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรค่ะเอกแปรรูปและความปลอดภัยอาหารโดยเฉพาะค่ะตั้งใจไปเรียนเพื่อที่จะกลับมาบ้าน
ค่ะแล้วการแปรรูปนะคะเรื่องสูตรนะคะแนนเริ่มต้นยังไงบ้างในการทำแบรนด์ของเรา
ค่ะ ด้วยความที่แนนเรียนมาอยู่แล้วนะคะแล้วระหว่างเรียนอะคือแนนก็ทำสูตรเก็บมาตั้งแต่สมัยเรียนค่ะแล้วแนนก็กลับมาบ้านแล้วก็เริ่มมาเปิดบ้านหมักม่วงค่ะค่อยๆแปรรูปสินค้าเริ่มจากพวกที่มันไม่ต้องใช้เครื่องจักรมากค่ะก็ทำแค่พวกขนมข้าวเหนียวมะม่วงขายผลผลิตจากฟาร์มของพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมีคนรู้จักเรามากขึ้นลูกค้าก็ถามว่าเออแล้วสวนอยู่ที่ไหนอยากเห็นต้นมะม่วงจังก็เลยตัดสินใจแบบขยายกิจการทำร้านให้ใหญ่ขึ้นเอามาตั้งไว้ในสวนให้คนเหมือนแบบมาท่องเที่ยวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสได้มาเห็นได้มาทานของที่มันสดจากสวนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรียกว่ามาที่นี่ครบทุกวงจรเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะแล้วก็มีคาเฟ่แล้วทางด้านของผลิตภัณฑ์นะคะมะม่วงเนี่ยมีการแปรรูปอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างที่นี่เราก็มีทั้งพวกขนมหวานที่เราเสิร์ฟที่หน้าหน้าร้านประจำนะคะพี่เปิ้ลเมนูยอดฮิตเลยก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะอีกเมนูที่เป็น
ค่ะ อืม
signature เลยก็คือเมนูมะม่วงย่างเนยหน้ากรอบค่ะแล้วก็มีไอศครีมมะม่วงน้ำมะม่วงปั่นค่ะแล้วก็พวกสินค้าแปรรูปมีมะม่วงอบกรอบมะม่วงทอดกรอบมะม่วงอบแห้งแยมมะม่วงมะม่วงลอยแก้วค่ะน้ำมะม่วงพาสเจอไรส์
ว้าว ทุกเมนูคิดเองนะคะแล้วยากไหมคะในการทำร้าน
ใช่ ยากที่สุดสำหรับบ้านหมากม่วงคือการทำให้มีมะม่วงทุกๆวันค่ะพี่เปิ้ลเพราะว่ามะม่วง
อื ม
cycle หนึ่งของเขาเนี่ยใช้ประมาณสองร้อยวันตลอดสองร้อยวันเนี่ยเรามีโอกาสเสียเขาได้ไปในทุกๆ
ค่ะ อืม
stage ตลอดเวลาสำคัญที่สุดคือคุณภาพผลผลิตเพราะไม่มีทางที่เราจะแปรรูปหรือทำเมนูได้อร่อยจากมะม่วงที่มันไม่อร่อยเดิมทีอ่ะเวลาสมัยก่อนนะคะพี่เปิ้ลคุณพ่อเขาขายแม่ค้าคนกลาง
อืม
แม่ค้าคนกลางเขาจะสนใจแค่ว่ามะม่วงเราสวยไหมลูกใหญ่ไหมนั่นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรทุกคนอ่ะพยายามอัดนู่นนี่นั่นเข้าไปเพื่อให้มันแบบ
อืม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 
สวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่มันอาจจะไม่ปลอดภัย
ใช่แต่พอมาเราขายลูกค้าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเราอ่ะเขาเชื่อมั่นในคุณภาพจนเขาไม่แคร์ว่าผิวมันจะสวยไหมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเองเนี่ยจะไม่มีการใช้สารเคมีเลย
อืมอืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันก่อนการเก็บเกี่ยวพอเราขายที่นี่ลูกค้าให้ค่ากับเรื่องรสชาติของเรามากกว่าเออมันก็เลยพอดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยทำความตั้งใจเนี้ยได้ดีขึ้น
อืม ไม่ว่าจะผิวสวยหรือไม่สวยยังไงนะคะแต่ว่ารสชาติดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สร้างมูลค่าให้กับไร่ของเราอยากจะฝากอะไรหรือว่าส่งต่อนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ๆอยากให้น้องแนนฝากแรงบันดาลใจตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะแนนคิดว่าสำคัญเลยอะค่ะ Passion สองก็คือ
ค่ะ
เราต้องมีความรู้กว้างให้มันมากพอ มันไม่ใช่แค่เรามีผลผลิตที่ดีแล้วมันจะขายได้นะ
ค่ะ
คือมันต้องมีความรู้ด้านการตลาด เริ่มมีแบบไอเดีย มีความครีเอทีฟอะไรต่างๆ ที่เอาเข้ามาผนวกกับแบรนด์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้มันก็เป็นคำแนะนำจากประสบการณ์ของแนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละคนแนนเชื่อว่าต่างมีเส้นทางของตัวเอง
อืม
หาตัวเองให้เจอแล้วแนนว่าแบบความตั้งใจนั้นแหละ
ค่ะ
กับแผนที่ดีจะจะทำให้เราค่อยๆเดินไปอย่างดีที่สุด
ค่ะค่ะวันนี้เกษตรกรรุ่นใหม่หรือครอบครัวไหนอยากจะมาดูงานที่นี่เรียนเชิญมาที่เขาใหญ่นะคะร้านหมากม่วงเขาใหญ่ร้านที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องแนนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่เปิ้ลขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวดีๆที่เราได้ไปติดตามนะคะวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ก็ดีหรือแม้กระทั่งชีวิตของพี่น้องประชาชนที่หยิบยกนะคะเรื่อง บี ซี จี Model Bio Circular Green หรือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการทำการเกษตรในการดำรงชีวิตจนเขามีความสุขบางทีต่อยอดไปถึงการส่งออกบางครั้งต่อยอดไปถึงการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทำให้หลายคนได้ไปอุดหนุนเขาจนประสบความสำเร็จเราพยายามนำเสนอต่อเนื่องเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้เดินตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็กดไลค์ให้เขาด้วยกันละกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ Triple M Magazine Onair เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาดีๆ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางททบห้าสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ